วัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องกำพล Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสูบสระนะครับทุกคนวันนี้เรามาทำรายการดีคิว
ถ้าพุ่งชนจะใช่ มาสู่ปาที่สวนครับ
โอเคครับไปกันเลยครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะมา สูบปลานะครับผมสูบสระนะครับเพื่อที่จะจับปลาพรุ่งนี้นะครับ มีอะไรบ้างครับไอคิว
มีมะนาวมีมะเขือมีพริกมีมะม่วง ครับ
เดี๋ยวเรามาดูสระกันนะครับสระที่สวน นะครับว่าน้ำ นะครับถึงระดับไหนแล้วนะครับทุกคนเชิญมาครับ
มีหอยมีปูมีปลามีปลาไหลตายหมดแล้ว เหลือแค่ในสระ
<laughs> เราเชิญในสระ ตอนนี้ก็ สูบยังไม่ได้นะครับทุกคน จับปลายังไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ต้องรอเป็นพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสระ ที่สวนนะครับจะมีปลาเยอะแค่ไหนตามมาดูครับทุกคน ตอนนี้ก็กำลังตั้งเครื่องสูบอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยว ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องสูบนะครับทุกคนเป็นเครื่องสูบนะครับสระตอนนี้ก็ปลาก็เริ่ม นะ น้ำเริ่มน้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็รออยู่นะครับรอเพื่อที่จะ สูบน้ำ นะครับออกจากสระให้หมด นะ อันนี้เป็นอะไรคิว
ปู
ฮะ
ปู
เนี่ยถังอะไร
อันนี้ปูที่เลี้ยงปู
อ๋อที่เลี้ยงปูแม่
แต่ปูหมดแล้ว
<laughs> นึกว่าปู นึกว่ามีปูนะครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ สระตอนนี้ครับกำลังสูบน้ำออกจากสระอยู่นะครับเดี๋ยว สักประมาณชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวก็ น้ำก็หมดจากสระแล้วนะครับต่อไปเราก็จะจับปลา ครับเดี๋ยว
แต่ จับ
เราไปกางเต็นท์นอนนะ
จับไม่ได้จับไม่ได้ปลาดุกเยอะตัวใหญ่หนูกลัวโดน
ตัวใหญ่
แม่กลัวโดนนั้นทีแล้วตัวจะลงให้
อ๋อ เหรอ แล้วเราจะกางเต็นท์นอนตรงไหนกัน แล้วเราจะกางเต็นท์นอนตรงไหนกัน เอาแถวนี้เนาะ
ครับ
ไหนได้เอาเต็นท์มาไหม เอาเต็นท์มาไหม
ต้องเป็นพื้นที่ที่มันเรียบ
อ๋อตอนนี้
แถวๆนี้นี่
ก็กำลัง หาพื้นที่อยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวมา หาพื้นที่ในการกางเต็นท์นอนนะครับทุกคน
ตรงนี้มะม่วงสวยมาก
อะไรนะ ตอนนี้ก็ รอน้ำ ให้มันแห้งนะครับทุกคนก็เดี๋ยว อาจจะเป็นตอนเช้านะครับก็เดี๋ยวเราก็มาจับปลากัน
ขอเปลี่ยนคำพูดตรงนี้มะม่วงใหญ่มาก
เปลี่ยนว่า ไหนมะม่วง
ดูครับ
ป้าเดี๋ยวไปดูมะม่วงกัน
สวยมาก นอกจากต้นกล้วยต้นไรยังมีต้นไผ่ด้วยนะครับ
ไหนต้นไผ่ลูก อันนี้ก็จะเป็นต้นไผ่เนาะ
ว่าจะไผ่จริงๆได้ถึงกันเวลา
นี่ต้นไผ่หนึ่งต้น
ไม่ใช่หนึ่งต้น
อ้าว
ต้นนู้นด้วยครับสอง
อ๋อสองต้นใช่ไหม ใครเอามาปลูก ไอคิวเปล่าอ๋อยายมาปลูกใช่ไหม
ยายครับยายครับ ครับ ถ้าไปกับไผ่ที่ได้กันได้กันการเวลาอยู่
ตกลง คือสูบน้ำขึ้นมาบนสวน มานะครับทุกคนเดี๋ยวจะพามา เก็บ มะม่วง พันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้เดี๋ยวมาขโมย เก็บกันนะ
ตรงนี้มีหนึ่งลูกนะครับ
ไหน
ตรงนี้มีหนึ่งลูกตรงนู้นมีสองลูก
ตรงไหนมีหนึ่งลูก
ตรงนี้ครับ
ตรงไหนมีหนึ่งลูก
ตรงนี้ครับที่หนูนี่ตรงนี้ครับ
นี่นะครับมะม่วง เดี๋ยวเรามาเก็บมะม่วงกันนะครับทุกคนอันนี้ก็เดี๋ยว เก็บไว้ก่อนนะครับ ลูกยังเล็กอยู่นะฮะรอให้มันสุกก่อน
ตรงนี้มีสองตรงนู้นก็มีสองอีกครับ
ตรงนั้นมีสองลูก
ตรงนี้ตรงนู้นก็มีอีกสองสรุปทั้งหมดเป็นห้าครับ
ตรงนั้นมีสองลูกนะครับทุกคน ไอคิวบอกว่ารวมทั้งหมดมี5ลูกนะฮะที่สวน
ตรงนี้ด้วยครับสองลูก ตรงนู้นลูกใหญ่กับลูกเล็กนะครับ
ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับทุกคน
อ๋อลูกเล็กกับลูกเล็ก ตรงนี้สองครับ
ตรงนี้สองลูกใช่ไหมลูก
แล้วตรงนี้
ตรงนี้มีสองลูกนะครับ ทุกคนนี่นะครับ ต้นเล็กนิดเดียวแต่ว่ามันมีสองลูก
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลย
เพิ่งปลูกมาได้ไม่ถึง1 ปี
เหรอ
ครับ ตรงนี้อีกนะครับสองลูก
ตรงไหนอีกลูก
ตรงนี้ครับสองลูก
ตรงนั้นสองลูก รวมกันเป็นกี่ลูก
ห้าลูก
ห้าลูก ตอนนี้เรามาทำอะไรกันลูก
มา ไม่รู้ครับ
เรามาสูบปลา
ที่สระ
ที่สระ
ที่สวน
ที่สวน
ตานิดกับยายแล้วตา
ไหนยาย
ยายกำลังทำอะไรไม่รู้ครับอยู่แถวๆนี้แหละแต่ไม่รู้อยู่นั่นตรงนู้นครับยายกำลังเอาน้ำออก อะไรไม่รู้ครับเป็นต้นอะไรไม่รู้อยู่ตรงนี้
ไหนต้นอะไรลูก
นี่
อันนี้คือต้นอะไร
ไม่รู้ น่าจะเป็นผักที่ยายปลูก แล้วมะเขือไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่รู้ว่ามีมะเขือโอ้ยนู่นไงตรงนู้น
ไหน มะเขือ มะเขืออะไรลูก
ไม่รู้ครับ มาเที่ยวตรงนี้
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์นอนกัน เราจะกางเต็นท์นอนกันตรงไหนคืนนี้
แถวๆนี้ดูเรียบ มีมะเขืออีกจุดหนึ่งตรงนี้
ไหน
ตรงนี้ ตรงนี้ครับแต่ต้นเป็นต้นเล็ก เมื่อก่อนมีผักบุ้งเยอะเลย ตรงนี้ก็มีมะม่วงอีกนะครับ
มะม่วงกี่ลูกครับ
หนึ่งลูกครับ
หนึ่งลูก
ตรงนี้มาดูตรงนี้จะเห็นชัดเลย ส่วนตรงนี้ไม่มี
ตรงนี้ไม่มี
ตรงนี้มีมะเขืออีก วัว ที่จริงมีวัวตัวเล็กมันไปติดผู้หญิงมา
เหรอ
มันก็เลยไม่ได้กลับ
ไอ้นี่เขาไอ้เขางอเนี่ย
อันนี้แม่วัวตัวเล็กครับนี่แล้วไอ้ตัวนี้มันจะคลอดครับ
ไหน ไหนลูก
นี่ครับตัวนี้
ตัวนี้มันจะคลอดแล้วทำไมท้องมันโตจังเลย นี่ อันนี้เขางอ วัวมีอยู่4ตัว
ตรงนี้มีปลานะครับใส่ไม่ได้เอาออก
ไหนลูก
ตรงนี้ครับนี่
ตรงนี้มีอะไรลูก
ปลาดุกตัวหนึ่งครับ
ปลาดุกแค่ตัวเดียว
ครับ ทั้งหมดก็มีแค่นี้ตรงนู้นก็เป็นฟางครับ ตรงนี้ก็เป็นไม้ที่เอามากองกันนะครับ ที่ใช้เวลาหานานมาก ตรงนี้ก็เป็นไม้แปรสภาพตรงนี้ก็เป็นอิฐตรงนี้ก็เป็นไม้ที่ตัดมานะครับ
ไหนไม้ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
ตัดมาจากไหนลุง
ไม่นี่ไม่รู้ครับแต่ไม่รู้ว่ายายเอามาจากไหนส่วนอันนี้ก็เป็นดอกไม้ ที่เห็น ส่วนอันนี้ก็เป็นที่นอนเล่น
ที่นอนเล่นคืนนี้เราจะกางเต็นท์นอนตรงนี้เนาะ
ครับ
โอเคไหนเต็นท์ได้เอามาไหม เต็นท์อยู่ไหน
อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเอามาเนาะ ครับ
นี่ก็มีปุ๋ยแล้วก็เห็ดร้างนะครับ ที่มันร้างมานานแล้วนะครับ
อันนี้ปุ๋ย เห็ดอะไรลูกไปดูสิ
ถามเนี่ยยายครับ ตรงนี้เห็ดอะไรเหรอครับที่ต้นทิ้ง เห็ดนางฟ้า
กี่ก้อนลูก
ไม่รู้ครับแต่รู้ว่าเยอะเพราะว่าที่บ้าน มีเยอะเพราะว่าสร้างเป็นไอ้นี่ได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็มาเดินดูมะม่วงกันนะครับทุกคน ในมะม่วงมีกี่
มะม่วงมีหลายลูกอยู่ ปีแรก
มีกี่ลูก
ปลูกปีแรก มันเพิ่งออกลูก
ปลูกปีแรกใช่ไหม นี่นะครับทุกคน นี่
ผลผลิตปีแรก
ปีแรกนะครับทุกคนต้นนี้มีอยู่6ลูก เนี่ยฮะ1 2 3 4 5 6
ประมาณ5-6 ต้นมั้งที่รอด ประมาณ5-6
ตอนนี้เราก็จะมากางเต็นท์นะครับทุกคน นะลองกางดูสิ
หุย ขอช่วยกลาง
ตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับทุกคน